สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอแจ้งค้อจังหวัดชัยภูมินะคะ คุณยายผันนะคะ มาถึงที่เลยค่ะ มาซื้อเครื่องหยอดข้าวแปดแถว จานคู่นั่งขับ ดูคุณพ่อนะคะ มาถึงที่เลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ไว้วางใจร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ มาซื้อเครื่องหยอดข้าวแปดแถวจานคู่นั่งขับนะคะ กำลังชักลอกขึ้นรถ คุณยายผันนะคะ ที่อำเภอแจ้งค้อจังหวัดชัยภูมินะคะ
แค่ผันวันปีดาง
ยายผันยังก่อ
วันปีดา
วันปรีดานะคะ คุณยายน่ารักมากเลยค่ะ มารับถึงที่เลยนะคะ คุณยายนะคะ กำลังเอาขึ้นรถคุณยาย เพื่อกลับไปที่อำเภอแจ้งค้อจังหวัดชัยภูมินะคะ เป็นเครื่องแรกของอำเภอแจ้งค้อนะคะ ที่จะนำไปหยอดนะคะ อ่าดูนะคะกำลัง
กองก้อนก็ได้
เอาของขึ้นนะเอาเครื่องขึ้นนะคะ เครื่องหยอดข้าวขึ้นนะคะ
ว่างมันลัน มันลัน
เอาดูนะคะ
ป้องกันแตกไม่ไหวเดี๋ยว
ดูจานนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ ขาจานก็สิบสองมิลนะคะ พ่อพ่อออกไปมันสิถือพ่อ
ไปถ่ายเด้อบาเด้อ
กงจักรสองกงจักรนะคะ ลูกน้องกำลังชักลอกขึ้นรถนะคะ เพื่อนำส่งที่อำเภอแจ้งค้อ จังหวัดชัยภูมินะคะ คุณพ่อมารับเอง คุณพ่อยกนิ้วนะพ่อ ยกนิ้วแฮขอบคุณมาก ขอบคุณมาก นะคะ ถ้าใครสนใจทักมานะคะ ร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ อยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรส่งทั่วไทยนะคะ มีลูกน้องเป็นช่างผู้ชำนาญการนำสินค้าไปส่งนะคะ ตัวนี้ ไว้วางใจได้ค่ะ สนใจทักมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า นะคะ ดูนะคะเครื่อง เยอะค่ะ มาทั้งหมดสิบตัวนะคะ เมื่อวานนี้ขายไปอ่าสี่ตัวนะคะ เมนนี้อีกหนึ่งตัวนะคะ อ่าเหลือไว้อยู่ห้าตัวนะคะ
เอาขึ้นมา
นะคะ
ขึ้นมาคุณหนึ่ง
อ่า ขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่ยายผันพรันปีดานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณยาย สวัสดีค่ะ
ใจมากอ่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวยกยกยกเข้า